นึงค่ะจากอีสานขยับไปใต้ยังอยู่ที่ภาพของการเรียนออนไลน์ เด็กๆในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยยังคงเรียนออนไลน์กันหลายโรงเรียนนะคะ จุดหนึ่งก็คือที่โรงเรียนศรีนครินทร์วิทยานุเคราะห์อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา ที่นั่นเขาชวนคนในชุมชนค่ะ มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกับน้องๆ ผ่านห้องเรียนออนไลน์ แต่พิเศษกว่านั้นเขาตั้งชื่อว่า Hometown Hero เรียนกันแบบ Active Learning ค่ะ
ใครเคยหนำข้าวไร่ยกมือขึ้นเลย ไม่ว่ากี่ปีผ่านมาก็นับได้ อ่า ยกมือเลย อ่าป้าจ๋าจะได้ดูมีหนึ่ง มีคุณพริม พี่เพชร พี่เตย ที่ที่เคยเป็นนา
นะคะ
จากที่ที่เคยปลูกข้าว
ห้องเรียน Hometown Hero ค่ะ
แล้วแต่ละหมู่บ้านก็จะมียุ้งข้าวใช่ไหมที่เก็บข้าวของบ้านตัวเอง
เขามีชื่อตอนด้วยเวลาเรียนเนี่ยต้องแบ่งว่าคลาสนี้
กลายเป็น
รวมสมาชิกแล้วก็
ชื่อตอนอะไรอย่างตอนที่คุณผู้ชมเห็นในภาพคือฮีโร่ผู้ปกป้องสายพันธุ์ข้าว
ค้นหาพันธุ์ข้าวที่มี
มีคุณครูป้าจ๋าจากกลุ่มเกษตรกรพื้นบ้านตำบลวังใหญ่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาค่ะ
ก็นำ
เป็นฮีโร่ผู้ทำหน้าที่ฟื้นฟูและรักษาสายพันธุ์ข้าวท้องถิ่นของสงขลา
ปลูกคนปลูกพืช ทำอะไร
ครูป้าจ๋าก็มาเล่าถึงประสบการณ์การทำงานแล้วก็ความสำคัญของข้าวนะคะ
ใช่ใช่
ถ้าเป็นช่วงเวลาปกติน้องๆจะได้มีโอกาสลงไปช่วยครูป้าจ๋าปลูกข้าวค่ะ
ก็
แต่พอต้องเรียนออนไลน์บรรยากาศในห้องเรียนก็ปรับมาเน้นการพูดคุยถามตอบสร้างแรงบันดาลใจกันมากกว่า แต่อย่างไรยังมีครูภูมิปัญญาในชุมชนช่วยทำหน้าที่เป็นฮีโร่
แบ่งปันกันเนี่ยค่ะ ว่าเออ
ผู้นำทางการเรียนรู้ค่ะ
จากคนที่ไม่เคยรู้ อยาก
ใครเคยหนำข้าวไร่ยกใครรู้จักข้าวอะไรบ้าง เปิดไมค์ตอบเลยค่ะ
ข้าวเหนียว
พี่ๆช่วยหน่อยแล้ว
ข้าวหอมมะลิ
ข้าวหอมมะลิอะไร
ข้าวไรเบอรี่ครับ
ข้าวไรเบอรี่ครับ ข้าวอะไรคะ
เจอกันออนไลน์เนี่ยก็ยังทำให้เหมือนคล้ายๆหล่อเลี้ยง
มันมีแต่ละชนิด
ความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างเด็กกับ ป้าจ๋าของเด็กๆหรือพี่จ๋าเนี่ยนะคะว่าเออเนี่ยถึงช่วงโควิดเราก็มีคำถามอะไรป้าจ๋าก็ยังคงทำงานอยู่นะต้องมาโฟกัสที่คนว่าเออทำไมอะไรกันเหรอที่ทำให้ป้าจ๋าเป็นคนแบบนี้ แก่นของเขาคือเขาต้องการอะไรอ่ะแล้วเขาต่อสู้ยังไงเขาเขาเขาทำยังไงเขาถึงทำให้สายพันธุ์ข้าวมันมันเพิ่มขึ้นหลังจากที่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันหายไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ถ้าเราไม่ทำเรื่องการอนุรักษ์ข้าวไว้เนี่ยค่ะพันธุ์ข้าวมันก็จะหายหายไปเรื่อยๆเพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยค่ะพื้นที่ปลูกข้าวไร่พื้นที่นาเอ่อลดลงก็เลยเอ่อคิดกันในชุมชนนะคะว่าถ้าในเมื่อพันธุ์ข้าวเราเอ่อ มันกำลังจะหมดไปเนี่ยมันก็ต้องควรแก่การอนุรักษ์ไว้เพื่อที่จะเอ่อให้เด็กๆคนรุ่นหลังเนี่ยค่ะรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยเอ่อได้มี ข้าวเอ่อเป็นของตัวเองไว้ปลูกกินเองไว้เอ่อเรียนรู้อย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาทำเรื่องอนุรักษ์ค่ะ
ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสายพันธุ์ของข้าวแล้วก็ และรู้ว่า
ตัวความรู้ว่าเป็นพื้นฐาน
จริงๆแล้วเรา
แต่ว่าการสร้างแรงบันดาลใจในการเติบโตต่อไปของเด็กก็ก็เหมือนเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ต้องค่อยๆบ่มเพาะค่ะ การที่เด็กได้เจอคนที่เขาเหมือนเก่งจริงในเรื่องที่เขาทำที่บ้านของเขา หรือรู้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในพื้นที่รอบตัวเขาเป็นเรื่องสำคัญมากแม้แต่ในช่วงโควิดหรือ หรือช่วงเรียนออนไลน์ค่ะ
ทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะพี่
โอ้
เห็นพลังจากทั้งคุณครูตัวจริง คุณครูภูมิปัญญา แล้วก็เด็กๆ จากห้องเรียน Hometown Hero นะคะ ห้องเรียนแบบนี้จะจัดขึ้นทุกวันพฤหัสบดี แล้วใช้เวลาสั้นๆ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงค่ะ เหมาะกับการเรียนรู้ของเด็กนะคะ ให้เด็กๆทำความรู้จักฮีโร่ในชีวิตจริง ซึ่งก็อยู่ใกล้ตัวพวกเขามากเลยค่ะ และแน่นอนเด็กๆจะได้ซึมซับแล้วก็รู้จักบ้านเกิดของตัวเอง รู้จักภูมิปัญญาและวัตถุดิบที่สำคัญของบ้านเกิดด้วยนะคะ ออนไลน์ก็เข้มได้ต้องใช้คำนี้นะคะสำหรับห้องเรียนที่จังหวัดสงขลาค่ะ